สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้เรามาดูการทำถนนเริ่ม พื้นถนนกัน นะคะ พื้นนาตื้นๆเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยเราทำถนนใหญ่ มาตรฐาน เห็นไหมคะเนี่ยเริ่มปูพื้นถนนแล้ว เริ่มปูพื้นถนนสวยเห็นไหมคะ อืม เนี่ยแมคโครกำลังทำงาน แมคโครกำลังทำงานค่ะ แมคโครกำลังทำงานอยู่ เห็นไหมคะสวยมากที่ดินตำบลคลองนครเนื่องเขต อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ห่างจากกรุงเทพใช้ระยะเวลาการเดินทางแค่หนึ่งกิโลเท่านั้น นะคะ ฉะเชิงเทราเราเนี่ยกลายเป็นเมืองเศรษฐกิจนะคะรองจากสมุทรปราการแล้วค่ะ มีรถไฟฟ้ามีถนนวงแหวนล้อมรอบ มอเตอร์เวย์เชื่อมอ่าขยายคลองจากคลอง เอ่อไปเชื่อมเจ้าพระยา นะคะ กว้างเจ็ดสิบเมตร โครงการ โครงการจะเสร็จปีเจ็ดสิบตอนนี้ปีหกห้าแล้วค่ะทุกสิ่งอย่างที่พูดนี่กำลังเริ่มทุกอย่างค่ะ เป็นไปได้ค่ะเพราะโครงการเขาเริ่มแล้วนะคะ เอ่อ แปลงที่เรากำลังจะขายเนี่ยเขาเรียกสวนวรรักษ์ เส้นบายพาสบางน้ำเปรี้ยวหมายถึงเชื่อมต่อจากสุวินทวงศ์ไปทะลุเส้นบางน้ำเปรี้ยวเขาเรียกบายพาสบางน้ำเปรี้ยว วิ่งเข้ามาในถนนสวนวรรักษ์เนี่ยแค่สี่กิโล ตรงเนี้ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง บายพาสทะลุออกวัดชนะสงสารเส้นสุวินทวงศ์ ไปหนองจอกไปมินบุรีเข้ากรุงเทพค่ะยิ่งวิ่งยิ่งเจริญนะคะ เนี่ยที่เราพามาชมถนนเนี่ยเราก็จะเปิดขายเป็นล็อกล็อกค่ะ ล็อกละหนึ่งไร่ ล็อกละหนึ่งไร่ค่ะ เนี่ยอย่างไร่เนี้ยอย่างไร่เนี้ยอย่างไร่เนี้ย หนึ่งไร่เนี่ย หนึ่งไร่เนี่ยเริ่มจากจุดเนี้ยเนี่ย จากจุดเนี้ยเห็นไหมคะจากจุดเนี้ยจากแถวเขตเนี้ย ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปกันเนี่ยจากจุดเนี้ย เนี่ยถนน มาตรฐานสุดๆมาตรฐานสุดๆ ค่ะ ถนนเราเนี่ย ห้าเมตรกว่า เป็นถนนหินคุกเราปูพื้นด้วยดิน แล้วเดี๋ยวจะต่อด้วยลูกรัง แล้วก็ตามด้วยหินคุก นะคะ พื้นดินเนี่ยพื้นดินเนี่ยสูงประมาณห้าสิบเซน ลูกรังอีกห้าสิบเซน หินคุก อีกประมาณสิบเซนนะคะสูงเมตรกว่าเมตรสิบเซน ถนนใหญ่มาตรฐานค่ะ นะคะ เราเปิดขายเป็นไร่ที่บอก ไร่ละ ไร่ละ เจ็ดถึงแปดแสนเท่านั้นค่ะ ถูกมาก ถูกมากค่ะ เดี๋ยวนี้ฉะเชิงเทราเนี่ยหายากแล้วนะคะ ที่ดินไร่เจ็ดแปดแสนเนี่ยหายากแล้วค่ะ ส่วนมากก็เป็นงานงานงานนึงเจ็ดแปดแสน อันนี้ของเราเป็นไร่เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แค่เสาที่เห็นนะเสาเล็กๆเนี่ยนะ เนี่ยค่ะหนึ่งไร่ ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ ถนนใหญ่ พื้นนาตื้นๆ ถ้าซื้อแล้วไม่มีงบประมาณในการถมเนี่ย สามารถ สามารถที่จะ สามารถที่จะตักบ่อในที่เนี่ย แล้วเอามาทำโคกปลูกบ้านได้เลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันซื้อแล้วเนี่ยจบได้เลยค่ะ ไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ต้องลำบากมาก สามารถจบได้เลย นะคะ เนี่ยจากเขตเนี่ย จากเขตที่เห็นเนี่ย มานี่ก็อีกหนึ่งไร่ มานี่ก็อีกหนึ่งไร่ เนี่ย มานี่ก็อีกหนึ่งไร่ นี่ ถึงสุดนู่นเลยค่ะ ใกล้อีกหนึ่งไร่ ใกล้อีกหนึ่งไร่ สุดท้ายเลยอีกหนึ่งไร่ ท้ายเลย หนึ่งไร่ค่ะ พาชมพื้นที่นะคะ พาชมพื้นที่ พาชมพื้นนาค่ะ บุญนำค้าที่ดินนะเจอตัวจริงนะเห็นดำๆอย่าตกใจนะคะ ตากแดดทุกวันค่ะ ตัวจริงก็ดำอยู่แล้ว ตากแดดอย่างที่เห็นเลยค่ะ นะคะ งานแบบไหนงานอะไรก็แล้วแต่ที่เราถนัดชอบอ่ะ เวลาทำแล้วจะไม่มีความทุกข์นะคะ งานแบบไหนก็แล้วแต่ที่เราถนัดและชอบอ่ะ จะไม่มีความทุกข์ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เขตแดนเนี่ยนะคะ นี่เสาเขต เดี๋ยวช่างรังวัดจะเอาเสามาปักค่ะ ค่ะ พื้นที่รอบๆค่ะ เป็นพื้นนาตื้นๆนะคะ ที่ดินตำบลคลองนครเนื่องเขตค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรากำลังพัฒนาค่ะ รถไฟฟ้ากำลังสร้าง ถนนวงแหวนกำลังสร้าง ถนนเชื่อมระหว่างมอเตอร์เวย์มาลงนี่ก็กำลังสร้าง แล้วที่สำคัญแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ จะขุดมาเจาะมันที่ระบายน้ำมาทะลุแม่น้ำบางปะกง กว้าง เจ็ดสิบ เมตร โครงการนี้จะแล้วเสร็จภายในปี เจ็ดสิบ นะคะ เห็นไหมคะ สวยมาก พื้นที่ตื้นๆ สวยจริง นี่สวยจริงค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แปลงสุดท้ายเนี่ยหนึ่งไร่ กว้างเลยจากที่เดินเลี้ยวมาเมื่อกี้ มาถึงตรงนี้ ราคาแค่เจ็ดแสนบาท ราคาแค่เจ็ดแสนบาท เดินไกลนะคะ เดินหลายร้อยเมตรเหนื่อยเลยหอบเลย เอฟ ซี นะคะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ จะไม่เห็นของจริงจะไม่เห็นภาพจริงค่ะ ถ้าเป็นภาพที่ทำอ่ะ เราจะทำให้มันสวยยังไงก็ได้ แต่นี่ของจริงค่ะ เราดูของจริงเลยแน่นอนกว่า นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งไร่เนี่ยหนึ่งไร่ จากเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดู นี่จากตรงนู้น สวยมาก สวยมากค่ะ พื้นนาตื้นๆ ซื้อแล้วอย่างที่บอกไม่ต้องเสียเงินซื้อดินมาถมเลยค่ะ ตักบ่อสักลูกหนึ่งเนี่ย หรือทำโคกหนองนาเนี่ย เราก็ได้ใช้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็ได้ที่ปลูกบ้านนะคะ ส่วนน้ำเนี่ยมีทั้งกะปี มีใช้ทั้งกะปี เพราะด้านหลังเป็นคลอง เชื่อมจากคลอง เพราะว่าชาวนาแถวนี้ก็ดึงน้ำจากคลองมาค่ะ เขามาทำนารอบๆของเราเนี่ย เราสามารถดึงมาจากทางเดียวเขาได้เลย เนี่ยแปลงข้างๆเนี่ยเป็นพื้นนา ด้านด้านหน้าติดถนนนั่นเขาเรียกวัด วัดวัดบางใหญ่ วัดบางใหญ่นะคะ ตำบลคลองนครเนื่องเขต อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นะคะ ถ้าลงไปถึงถนนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าฝาเนี่ยจะออกเข้าตัวเมืองฉะเชิงเทราค่ะ แล้วถ้าไปถ้าออกซ้ายเนี่ยก็คือที่ว่าจะไปวัดชนะสารเส้นสุวินทวงศ์ไปหนองจอกไปมินบุรีนะคะ เข้ากรุงเทพนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะแมคโครกำลังทำงานนะคะ เขาก็อยากให้งานเสร็จเร็วๆของสวยนะคะ นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ